สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของผู้ติดตามหรือว่า follower ของ TikTok นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะเพื่อนเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างก็สแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนที่อยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยเลื่อนลงมาเพื่อนได้เจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok เพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะผมอันแรกนี้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมในส่วนของลิงก์ไป copy ลิงก์โปรไฟล์เพื่อนอยากเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะเป็นผู้ติดตามนี้นะผมผู้ติดตามผมอยู่ที่สี่คนนะผมตอนนี้นะกด copy ลิงก์ด้านบนนี้มาแล้วกดวางลิงก์ได้เลยใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยผู้ติดตามแล้วกันนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะอ๋อคือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็แป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผมยอดผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะผมเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะ